เริ่มเริ่มเริ่ม
มาเลย
เริ่ม
รวมน้ำหนึ่งใจเดียว
เริ่มเริ่ม ในท้าย
เอาที่ซ้อมมาวันนี้นะเราแสดงออกมาวันนี้เอาไม้ก็แสดงไม่มีเอาหมดอย่าล้นอย่ากลัวเล่ภายหน้าไปเลยออกเสียงไป เล่ก็เร่งไปทีเดียวหลดหลดเข้ามานิดนึงใครจ๋าเร็วนิด เล่หูตัวเองสำเรื่อง ซึ่งเสียงให้ดังนะวันนี้เรื่องเสียงมั้งโอ้โหมั้งไม่ต้องเสียงให้ดัง พิษหลาไม่หวากันนะถึงเส้นใจไม่หวากัน หลายังไงก็ไม่หวากันดียังไงมาซึ่งก็เวลาข้าวเส้นใจจะหนาจะแพ้อย่ายกพายอย่าจมพายตีน้ำนะ มันแสดงถึงกิริยาที่ไม่ดีเสมอ เดี๋ยวพอเซ็ตรับขึ้นมานี้เรามาร่วมกัน กินน้ำเลยรวมแล้วก็หาข้อผิดพลาดกันนะ ซึ่งจะหนาจะแพ้ต้องมีมันมีข้อผิดพลาดตลอดเลยเราก็มาแก้กันทีจุดทีจุด นะ ทุกคนรวมใจนะครับสมาธิพอเขาบอลงเรือปั๊บ หนิ่งสุด สมาธิหนิ่งให้สุดพอเขาขอ ป้อง ดึงเลยนะ ใบแหล่ใบซ้ำใบซี่ใบห้าหลายที่ดึง ซึ่งโยนไปพอเขาพลิบหูโยน พอพลิบโยนโยนไกลเลยดึงให้ลึกให้มือถึงน้ำทุกคนเต็มใบ พอว่าเขาขอปั้งปั้ง ทิศถูเนี่ยออแรงไอ้มัดมันออเรือเลยแต่ค่อยๆไหลไปนะนึ่งเว้นช่องเว้นค่อยๆไหลไป พอว่ามัดทิศถูโยนโยนให้แตกเลย ให้ให้เต็มใบ พอขอทีลั่งป้องป้องอีกจุดนึงก็ นับหูนึ่งค่อยไหลไปนะ ไหลไปไหลไปก็ขอรวมป้องป้องเร็วขึ้นเรื่อยเร็วขึ้นเรื่อย พยายามเน้นให้พร้อม ไม้พายปักให้ตรงเน้นให้พร้อมนะแลใบพายไปถึงเวลาไหนว่าขึ้นโค่นอย่าแล่ พายหลูนะพายผลไปเลย อย่าเหมือนแต่ว่าบอกว่าพายถึงยึดชึบหนังว่าช่างมัน ไม่ได้พายผลเรียบไม่พ่มก็มาเอ๋ขอยึดเองป้องทีเดียวเราเขายึด นะทุกคนรวมบัลลังก์นะ เอา กลมกลม โอ้ย ทุ่งคาทุ่งคาทุ่งคา ทุ่งคาทุ่งคาทุ่งคา หนึ่ง มาแล้วออกเกินน้องได้เลย
ลงเรือหนิงหน้าลงเรือหนิงหน้าลงเรือหนิงหน้า
บางเป็น ได้ด้วย
เอาเหี่ยวได้เดี๋ยวเหี่ยวได้เหี่ยวได้ ลง
นี่พาผมว่าผมเมื่อกันได้
พาผม
เมื่อกันเมื่อกัน
โอ้ยเหมือนกัน
พี่มี่เขาบอกโอ้ยเหมือนกัน
ไอ้ผมว่า
เสื้อไม่ใช่ลูกเสื้อไม่ใช่ไม่
มันจะดูดีมันจะดูสวย
พี่มี่เขาบอกเลยคุณอย่างนี้
นี่ตัวอะไรตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่
ไม่ ไม่ลงรัก